ใช่ นักศึกษาจะปลดแอกตัวเองจากพันธนาการทางเศรษฐกิจได้ประเทศเราต้องมีรัฐสวัสดิการนะครับ เพลงต่อไปนะครับ ขอเชิญแอมมี่บอททอมบลูครับ ขอเชิญมะฟางครับ
ขอเชิญพี่เอมมี่ค่ะ
ขอเชิญเพนกวินครับ ขอเชิญน้องๆและเพื่อนๆทุกคนที่สามารถร้องเพลงบทเพลงของสามัญชนได้ขึ้นมาพร้อมกัน วันนี้ ทนายอานนท์ รู้แล้วใช่ไหมครับ ทนายอานนท์ตอนนี้ถูกขังอยู่เนาะ เนื่องจากศาล ครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับ เนื่องจากศาลถอนประกันนะครับ มีเพลงเพลงหนึ่งที่ผมแต่งไว้หลังรัฐประหาร ชื่อบทเพลงของสามัญชน ถ้าใคร search เนื้อทัน search เมื่อกี้พี่แอมมี่ใช้เวลา search ครึ่งชั่วโมงยังหาไม่เจอเลย <laughs> ลองหาดูนะครับ มันซ่อนอยู่ในทวิตเตอร์แถบเนื้อผิดด้วย <laughs> ขอให้น้องหาเพลงนี้เจอ ชื่อบทเพลงของสามัญชน จริงๆใน YouTube เนี่ยมีคน cover สักเกือบพันเวอร์ชันนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่ cover เนี่ยเป็นนักโทษกับผู้ลี้ภัย ซึ่งไม่ค่อยดังเท่าไหร่ <laughs> เอ่อ เหตุการณ์ช่วงนั้นช่วงปี ห้าเจ็ด ก็มีคนถูกจับเยอะ เพราะฉะนั้นเพลงนี้เนี่ยพูดถึงบรรยากาศที่ต้องการให้กำลังใจคนที่เข้าคุก แล้วก็ต้องผ่านเลือกยากๆนะครับ บทเพลงของสามัญชนนะครับ พี่เอมมี่ครับ พี่เอมมี่เอ่ออยากฝากอะไร ถึงทุกคนแล้วก็ทนายอานนท์บ้างครับ รวมถึงน้องไม้ด้วยนะครับเอาเพนกวินมาไม้นี่
ก็ มันเป็นการต่อสู้ที่ บุคคลเหล่านี้ผมเรียกว่าผู้กล้าแล้วก็เป็นผู้เสียสละให้กับเรา เป็นผู้บุกเบิกเป็นคนเปิดทางเปิดเพดานให้กับการพูดในชุมนุม ผม ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับอานนท์กับไมค์ในวันนี้แล้วกันครับ
คือการผมขอเรียนไปถึงอำนาจมืดทั้งองคาพยพ ที่มีส่วนในการสั่งถอนประกันและจับเอาพี่อานนท์และพี่ไม้อันเป็นที่รักยิ่งของผมเข้าไปในคุกนะฮะ ต่อให้คุณจับอานนท์ จับพี่ไม้หรือจะจับผมไปด้วยเนี่ย ก็ไม่สามารถ ที่จะหยุด ปิดบังในสิ่งที่พวกเราพูดได้ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่แม้แต่เด็กมัธยม ก็ยังพูดถึงเรื่องสถาบันกษัตริย์อย่างตรงไปตรงมาของอย่างนี้ ตายหนึ่งเกิดแสนครับทุกคน
คนสุดท้ายมาฟังนะครับ มาฟังเนี่ยเป็นเหยื่อของ หลายๆสิ่งหลังรัฐประหารที่ผมพูดไม่ได้ หวังว่าสักวันหนึ่ง มาฟังจะมีอิสระจากพันธนาการตรงนั้น นะครับมาฟังเคยทำงานอยู่ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนมาก่อน นะครับตอนนี้ออกแหละตกงานให้งานได้ <laughs> แต่ว่าขอเสียงปรบมือให้กับศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนหน่อยนะครับ ถ้าไม่มีศูนย์นี้เนี่ยรับรองว่า activist ทั้งหมดเดือดร้อนกว่านี้แน่นะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องซื้อมาฟังเนาะค่ะมาลองเพลงกับวงสามัญชน คืออย่างชูเวทบอกว่าหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะมีอิสระเฮาสิมีอิสระไปได้ดอกถ้าประชาชนสู่ไปฝ่ายเดียว ส่วนหนึ่งที่พวกเฮายัง บ่มีเสรีภาพเสรีภาพยังถูกคุกคามอยู่ตลอดเวลาอย่างที่เคย บอกไป บอกไปก่อนหน้านี้ตอนเวทีอยู่ขอนแก่น ทหาร ตำรวจ อัยการและศาลเป็นส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้ซุมเฮายังถือกดขี่เรื่องเสรีภาพอยู่เพราะฉะนั้นซุมเจ้าคันฟังอยู่เจ้าต้องกล้าที่สิออกมายืนยันว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดบ่แมนเฮ็ดงาน เลียตีนเผด็จการ เงินเดือนซุมเจ้ามาจากประชาชน ข้าราชการทั้งหลาย จะต้องรับใช้ประชาชนแม่นบ่ค่ะพี่น้อง
แม่น
ข่อยคิดบ่ออกเลยหมู่ถูกจับอีกแล้วมือใดก็ถูกจับอีกแล้ว ถ้าสังคมดีเฮาสิบ่ต้องมานั่ง save หมู่ จะต้องไม่มี save อานนท์ถ้าสังคมดีถูกไหมคะ ค่ะก็ เราจะขอร้องเพลงเนาะให้กำลังใจทั้งอานนท์ไหมแล้วก็ทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ให้กำลังใจทุกคนที่ออกมาต่อสู้แล้วก็ขอบคุณ ตำรวจนะคะที่ที่ที่มาดูแลความปลอดภัยนะคะ
อย่าบังเอิญเจอใคร ที่ยังฝันอยู่นั่งฟังเพลงอยู่ตรงนี้ และว่ามีจริงๆได้ก็คงดีบอกทีว่ายังฝันอยู่ บนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไป อาจมองดูไม่สวยงาม นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้ กี่ลมฝันที่พัดละอองโปรยอ่อนเมื่อในกองขัง คงเหน็บหนาวเงียบ เหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอดังร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชน ปลุกผู้คนปลุกฝันสู่วันของเรา
ขอเชิญมิตรสหายมาอ่านกวีครับ
ความกว้างใหญ่ของแผ่นฟ้าเกินตามอง เพียงความหม่นความหมองหรือคลองได้ แสงยังส่องการสรรสร้างเป็นทางไกล จะหมดจิตหมดใจอย่างไรกัน บ้างท้อแท้ทับถมบ้างจมทุกข์ หากไม่ลุกคงก้าวไปไม่ถึงฝัน จะหายใจอย่างอดทนเพียงพ้นวัน หรือทายท้ากล้าประจันต่อความจริง ด้วยคนพาลการกดขี่จึงคงอยู่ และคนท้อยังต่อสู้เพื่อบางสิ่ง อสูรร้ายยังหลอกลวงยังช่วงชิง ไม่อาจทิ้งผู้ทนทุกข์เพื่อสุขใจ แม้เหน็ดเหนื่อยเรื่อยมาถ้าเดินต่อ แม้จะทุกข์จะท้อถ้าฝันใฝ่ แม้จุดหมายปลายทางยังห่างไกล แม้ว่าการก้าวไปแสนลำเค็ญ แต่เธอไม่ได้เดียวดายใต้ฟ้ากว้าง และฟ้าไม่ได้อ้างว้างอย่างเธอเห็น หากเธอเลือกเส้นทางอย่างที่เป็น เธอจะเห็นว่าผองเพื่อนก็เคลื่อนพล
บนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไป
อาจมองดูไม่สวยงาม นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้ ที่ ละอองโรยอ่อนมาในกองขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอดังร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชน ปลุกผู้คนปลุกฝันสู่วันของเรา กี่ลมฝัน ที่พัดละอองโปรยอ่อนมาในกองขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอดังร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชน ปลุกผู้คนปลุกฝันสู่วันของเรา
กี่ลมฝัน
ที่พัดละอ่อนโปรยอ่อนมาในกองขัง คง เหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอรับร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชน ปลุกผู้คนปลุกฝันสู่วันของเรา ปลุกผู้คนปลุกฝันสู่วันของ เรา
เผด็จการจงพินาศ
ประชาธิปไตยต้องเจริญ
เผด็จการจงพินาศ
ประชาธิปไตยจงเจริญ
ศักดินาจงพินาศ Expecto งง งง อันนี้งง งง Expecto Patronum นะครับ ไม่มีอะไร เผด็จการจงพินาศ